สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ คือ เกิดเหตุด่วนฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉิน เบื้องหน้าคนเบื้องหน้าคนคือเบื้องหมองอื่น คือตอนนี้ผมก็ไปส่งบอสเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสองสิบเก้านาทีนะครับ ผมไปส่งบอสอยู่โดมแล้วที่นี่ ผมออกมาได้ประมาณยี่สิบนาทีละนะครับ เสี่ยนนท์แล้วก็จะกลับชัยภูมิเนาะวันที่ห้าวันที่ห้าเราพักนะครับ วันที่ห้าเราพัก แล้วบัดเสี่ยนนท์ไปฮอดบลบือนะครับ ผมสิกลับบ้านยุคเขืองในอยู่อุบลนี่ มันเป็นทางไกลสิฮอดพอดี ผมผมกำลังกำลังสิเลี้ยวแหละเออตอนนี้ฮอดไสบูบ่ฮู้นะครับ โทรมาว่าส้นหมา โอ้ย เสี่ยนนท์แหมเลยว่านิกกี้อยู่ไสว่าซั่นไปไปเบิ่งเสี่ยนนท์ให้แหน่ว่าซั่นโอ้ย พอดีเลยวันนี้ก็แบบ ตกใจ แล้วก็ผมเฮ้ยจักสิว่าจั่งใดตอนตอนขับออกมานะครับ ตอนขับออกมาจากจากงานเนี่ย ขับออกมากับบอสเนี่ยหุ่นผมขนลุก คือว่าจาเจ้าของนี่ไหมมันก็ศักดิ์สิทธิ์แต่แต่เนี่ยคิดเองหรอกวะนะครับศักดิ์สิทธิ์หยังวะติคือหนาหนาวเนาะพี่น้องครับเป็นแฟน ถ้าเป็นคนอีสานจะรู้นะครับมันนอกเขาสิหูดี หนาหนาวมันมันย่ำหมาไหมหมามันผสมพันธุ์กันนะเออ มันก็สินอนนั่งอยู่นำข้างทางบัดนี้ ผมก็เว้านำบอดเด้ผมว่าโอ้ยบอดอันตรายในช่วงนี้เฮาขี่นี่ขี่เร็วบ่ได้เด้ แม่นแท้นำชุมชนนำบ้านนอกเฮาไหมเออหมานอนนำข้างทางนี่อันตรายคักเด้บัดนี้ว่าซั่นบ่ทันขาดคำแม่โอ้ยผมว่าจะพิมพ์บอกในกลุ่มล่ะ นี่นะมันสิมันแล่นนั่นนี่แม่หมานะเพราะว่าเพราะว่าฤดูหนาวนี่เห็นไหมพุ่นเต็มอยู่พุ่นหมาน่ะ นี่นี่ตัวหนึงเห็นบ่นี่กลางทางเลยนี่เอาเนี่ย เห็นบ่เนี่ย นอนอยู่เต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวคันฮอด ผมสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับเอาตัดก่อนก็ได้ เดี๋ยวจึงอัปเดต โอ้พี่น้องมาฮอดแล้ว
ไปใส่กันจ้ะ
เมื่อบ้านไหมครับ ผมสิเมื่อเครื่องไหม
เมื่อบ้าน สวัสดีค่ะ
ฮอดดี
เป็นคนแรกเลย
ฮอดดีปึ๊บ
กำลังออกมา
มากำลังสิเลี้ยวไปยโสนิดเดียว
อืม
เลยปัดขวามาพอดี
บอโจโทรน้ำเจ็บปะเนี่ย
แม่นครับขาประกันมาบ่นี่
เมียนครับป้าตำมายังไงผมว่ามันตำเมียน
มันอยู่พุ่นอันจินนึงอ่ะ
โอ้เผือกตรงทั้งว่ะ
พอมันอยู่พุ่นจินนึงแม่นวะ
แต่
ป๊าด
อยู่ไหนครับ
โดนแท้พูดน่ะ
พุ่นไหม
เมียนเมียนเมียน
แม่นจ้ะรถ
ระวังรถเด้อยิ่งยางออกไปข้างนอก
รถหกล้อ รถหกล้อลากไป
โอ้ย
อืม
โอ้ยใครตัวรถหกล้อบ่ใส่เฮา
นั่นที่น่ะ
โอ้ยหม่องเดียวกันเลย
พูดล่ะ
โอ
เบ้าเดียวกัน้เลย
ย
แม่นบ่
ใช่ค่ะแบบเดียวกันที่
มันพอดีตาหมา
รถรถเอลพาร์ซ้อเลย
ครับ
บอกก็บอดอยู่ไหมผมยังขนลุกอยู่นี่
อืม
ตอนออกมาผมมามา หมาหลายปานนี่ระวังนะบอดว่าซั่น
อืม
ตอนออกมาจากงานไหม
บีกระตากระตุกเบิดมือจมอยู่นั่น
โอ้ย
อืม
ตากระตุกแห้งไหล
พูดได้ครับ
ผมนี่แหละ
โอ้ยใครอยู่คันไม่บีเทียดจังไดนี่
ย่านหักลบเลยเหรอ
นั่นแล้วนี่เว่ามากับ
เออ
แม่
เมียผมอยู่มาโอ้ยคันแม่นไม่บีนี่หักลบแล้ว
เออ ขับมาแปดสิบมึงดิ
คือกันกับผมขับนั่นล่ะคือกัน
ไม่ได้ขับเร็ว
คุยกันมา
ผมถึงบอกว่า
คุยกันมาทั้งเห็นแต่เรียนขึ้นมาคุโมคุโม
แมนคือมันพอดี
คันคันตัวเดียวนี่กี่หักได้เยอะนี่มันสามตัว
นั่นคือกันเลยตอนนั้นสอง
แต่ว่ากระต่ำตัวสุดท้าย
โอ้ยคันเป็นรถผมนี่ก็เหยียบไปเลยแล้วนะ
ครับ
แล้วมันตะกี้ขี่
นี่แม่
Fortuner ก็บ่ได้ ปะทะกับหมาจักเที่ย
บอกผู้เจเนอร์มันมันบ่เสมอ
มันสูง
สูงจ้ะ
ตาครับนี่นี่มองนี่มันมันพอดีตาหมาเลยเรา
แมน ครับ
เรามันเหลี่ยมตารถต่ำเนี่ยก็คือโอ้ยเบาน้ำบอดดูไหมตอนออกมามาโอ้ยบอดระวังเด้อว่าซั่นอย่าไปยืนอยู่ข้างนอก เพราะว่ามัน
แต่
มันหนาหนาวไหม
ครับ
หนาหมาอั่น เมียเสื่องไหม เรียนนั่ง
บาส
ถึงเปิด
เต็ม
แห้ง
ประกันเบิ้ง
แห้งกว่าเอลพาร์ดเลย
ธันวาหกเจ็ดมีได้ต่อบ่เนาะได้ต่อบ่เนาะประกัน
เอ้าหกเจ็ดก็สิ
ก็ยังว่ามันตกเข้ามาอยู่มันว่ามัน
มันจะเป็นหยัง โอ
ใจอยู่
ว่ามั้น
ย
ว่าแม่นเจ้าของว่าแม่นเลยมาแล้วปีหนึง
นึกว่ามันเลยมาเร็วประเดี๋ยวมันยังบ่ฮอด
ตก ตกใจว่า
แม่น เอาฟาดก็ไป
คุณแล้วฐานเราก็ไปนอนโดมแต่วันนี้
พูดล่ะเบิ้ง
เอาอันไหนมันก็หลุดไปฟังนั่น
แบบ
บอก
บอกโอ้ยเสี่ยนนท์เพิ่นอยู่บอระบือโอ้
เอาอันนั้น
หักรถกลับมาเลยอ่ะ
อันนี้มันคือหลุดสองอัน
เอาบีถือกล้องไว้ดิ สวัสดีครับ
มันงัดเข้าได้ป่ะพี่เหมือนของเอลพาร์ดไหม
โอ้ยไม่ได้ดอก
ครับ
ตอนเอลพาร์ดยัง
ครับเกิดเหตุอยู่ที่
มันมันมันขาดออกจากกัน
ก่อนถึง
พุ่นอัน
เออ
บรบือครับถ้าถ้ามาจากสารคาม
นึงอยู่พุ่น เอามันคือลากไปพุ่นวะเดี๋ยวจะเอา
ถ้ามาจากบรบือก็ไปทางสารคามประมาณ
ฟังนี่ว่าเป็นหยังเนาะครับ
นิดนึงช่วงหน้าปั๊มปตทพีทีครับ
อืม อืม
ฝั่งตรงข้าม ครับ
อันนี้รุดเก่าบน
ชนหมาครับผม
หาหมาไม่เจอ
น้องหมาไม่ตายครับผมเดินไปดูแล้วไม่เห็นครับ
โอ้
ตัวใหญ่มากตัวเท่ากับ
โอ้ย
หมาบ่ตายอ่ะ
งัวน้อยเลย ไม่มีบาดเจ็บครับ อ๋อถ้าอยู่สารคามก่อนถึงบรบือครับ อยู่ฝั่งซ้ายเลย ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับ
หมาบ่เป็นหยังอ่ะ
บ่ น้ำหาแล้วบ่มี มันตัวใหญ่หลาย
อืม
มันคือสิแข็งแท้รถเหล็กยังหักอ่ะ
คนมันเป็นหยัง
เหล็กหักเหล็กงอเลยไหม
มองเดียวกันเลย
เนี่ยมันต่ำกว่านี้เลยมันมีตัวสูงเติบแล้วเปีย
อืม
ห่างจากโดมสามสิบโลนึงเนี่ย
เด้ไปมอนมาแล้ว
โอ้พี่มอสอาจารย์มอสมาถึงพอดี
เออบ่ยากบ่ยากนี่จานมอดก็มาฮอดแล้ว
ขอบคุณเสี่ยอาม
อืม
เสี่ยอามโทรถามข้าวว่าหั่น
เดี๋ยวอามก็โทรมาถามข่าวเฮ็ดให้รู้มีทักหา
โอเคครับบอสเดี๋ยวเบิ่ง
อันว่าโจส่งมัน
อ๋อเอาไปโจส่งลูกไป
ส่งลูกไปให้เราแล้วเราก็เลยโทรมาถามเขา
สวัสดีค่ะ
ครับครับเอื้อนประกันแล้วตกใจเป็นว่าเป็นประกันขาดท่านว่าหกเจ็ดมาท่านเป็นน้ำหา
ยับเลย
เออ
ประกันสามใบสี่ใบ
ลื้อพังของ ตกใจไหม
พูดอะไรเบิ้ง
ปาด
ไปน้ำหามามากับบ่เป็นอย่างไหม
งดงดหมาแล้วครับนี่
มา
หมา
งัวหน่อย
โอ้
งัวหน่อย ใช่แต่ว่าแบบขี่ติดล้อคือผมอ่ะ
เออ
แล้วเราก็ขับเร็วเราไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วแม่
บ่เคยขับเร็วๆเลยบ่แม่นบักรุ่นเดอะฟาสร้อยยี่เลยยังบ่เคยเด้
เออ
โอ้ไปบ่ได้เลยเด้อ
แม่น
ไปบ่ได้
ดึงออก
อย่าได้เปลี่ยนชุดนี่ด้วยเนี่ย
เปลี่ยนเบิ่ง
อ๋อแก้มพี่ไหม
เนี่ยครับเบิดเลยแล้วครับ
ตาไฟแตกวะ
บ่แต่ไฟบ่เป็นหยัง
เนี่ยโชคดีของทำให้วันนี้
นั่นแล้ว
หนีไปฮอดประตูพุ่นน่ะ
บ่แตกกับบ่แม่นหักอยู่บ่ลูกพี่
ขามันหน่อยดิ
พอ เออขาข้างในนั่นเนี่ยเนี่ยเห็นว่าต้องแรงต้องแรงเนี่ย เรียบร้อยลาย
แล้ว แล้วขับออกมาได้บ่ ล้อมันพังบ่คะ
ล้อบ่เป็นหยังจ้ะ
อ๋อ อันนั้นมันเป็นนี่
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมเป็นยังไงล่ะถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับตอนนี้ก็ พี่นิกกี้ก็มาแล้วอาจารย์มอดก็มาแล้วนะครับรอประกัน นะครับ
โอ้ยส่งเสียนนท์แล้วก็สิปั่นเพลงอยู่ตัวนี้
อันนี้เราสิได้ค่อยยุ่งมัน
เออมื้อเช้า
เฮ็ดจังไดแล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนาะเฮ็ดจังไดก็
สามโมงเช้าอันนี้คือเกิดขึ้นแล้วครับ
เออจังไดล่ะ
แต่หนักก็นี่ก็เจอมาลมผมขวางไปเจอมาแล้วพี่น้องแต่ว่าขอให้พ้นบ่เป็นหยังถือว่าโชคดีที่สุดแล้วขอบคุณทุกกำลังใจ
แม่นแม่น ครับ ครับ อ่า
นะครับ
ถามข่าว
เออ
ถามข่าวหมู่มัน เป็นไดเป็นไดกันวะ โอ้นี่ล่ะเฮ็ดจังไดนี่ล่ะนี่ล่ะหน้าหนาวครับ
โอ้เป็นยังไงเนี่ยครับ
ยังบ่อยากให้เป็นอิหยัง
หน้าหนาว
นี่แหละสภาพ
โอ้นี่ครับเป่ามากดูบอลครับ
โทรหาสายแรกเลยคือมอน
ได้ฮอดไสติ โอ้นี่เบิ่งนี่
สด
คักว่ะ
ครับ
นี่แล้วไฟนี่
แต่ว่ายางไปเบิ่งเรามาว่าเป็นหยัง
ขาฉีก
มาเซ
ขาฉีกไฟ
แต่ว่ารถเขา
ว่าพี่น้องย่างไปน้ำหามาบ่เห็นน่ะ
บ่เห็นไปเก็บได้อะไรกับขึ้นมานี่
บ่ฮอดตัว
ทาง
บ่ฮอดตัว โครงสร้างหลัก
แล้วผมหักเลยครับ
บ่ฮอด
ผมหักเลย
อาจสิแก้มข้าง
แต่ใครอยู่ครับตอน บเราใครอยู่เราบริหารลบหักยังเนาะครับ
แม่นครับ ก็ยังว่าผมบอกกันว่าโอ้ยไม่บีเลยเสียนนท์เนาะครับมันย่านหักลบแม่คันไม่บียังสิตกใจย่านหักลบ
เราเอาอย่าง นั่นแหละ ตกสะเพอไปจริงๆเนาะ
ครับ คือผมบ่ลบเด้คันบ่เป็นงัว อีหลี
ง่วงผมก็หมด
หัวมันปุ้งนี่มันอยู่เลยเด้
ถุงลมสิโป้งออกมาเลยแหละจริง
ปุ๊หล่นแล้ว ยังว่าคือเว้ากับบอสอยู่ครับ ตอนออกมาแหมหมาเต็มนำข้างทางมันนอนแหมมันมันฤดูมัน
เออแม่นอยู่ครับ เออ
ฤดูผสมพันธุ์นะหมาก็เต็มผมว่าโอ้ยอันตรายเด้บอสแนวนี้ว่าซั่นบ่พอข้าวแล้ว
เออ
โอ้ยว่ะ
เบิ้งเบิ้งเนี่ยนั่นพี่นิกกี้น้ำยังไม่น้ำมันยังไม่นี่ยังไงนะ
โอ้ยแอร์เหรอ
น้ำเอียครับ
น้ำยังมันลุกขึ้นนั่น
แม่นแม่นแม่นแอร์
ครับพี่แป๋ว
น้ำ
เอียเอีย
แม่นแม่น มันก็ต้องอยู่หา
เอลี่
น้ำเอีย
น้ำแอร์
อยู่
บ่แตกบ่มีหยังแตก
ออกจากสารครับที่กำลังอีเข่าบอเลยบือกูล่ะ
นี่นะซ้ำนี่แหละ
อืม
นี่กี่ล่ะ
อืม
บ่มีหยังแตก
ครับ
บอตำหมา
ถ้าเป็นรถไอ้
ป้านหมา
ถ้าเป็นรถบ่แข็งนะครับเนาะ
ตำหัวนี่
บายเรียบร้อย
ไอ้อันนี้ขนาดว่ารถแข็งเลยเด้ดิ
แข็งนี่ผมว่าคันเป็นคันนั้นผมบ่สนเนี่ยนั่น
กูล่ะ
พี่น้อยขับมาตั้ง
คือคือคันรถคันรถสูงมันก็บ่นี่แม่คือคันรถต่ำๆเรื่องรถเก๋งรถหยังนี่มันพอดีตาหมา
ครับ อะไรก็
แล้วที่นี่ยามมันแล่นมาน่ะมันฟางมันแล่นใส่เลยครับ
เดนพี่นิกกี้มาฮอดแล้ว
บ่เห็น
ครับ
เออมันแนวบ่เห็น
หมานี่อันตรายเพราะว่ามันรถต่ำ
เอิ้นประกันแล้วเนี่ยประกันกำลังมาประกันอีกสามสิบโลฮอด
รถเก๋งรถตู้เนี่ยครับ
แต่อย่างเดียวที่ว่ามันอยู่
ครับเอาขอบคุณมากพี่แป๋ว
แม่น โอ้ย
ครับ
เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับเอาเฮ็ดจั่งใดได้มันเกิดขึ้นแล้วคนบ่เป็นหยังก็
คนบ่เป็นหยังก็โอเคแล้ว
โอเค ครับเดี๋ยวท่าประกัน เอาโอเค
ครับครับ
ใครอยู่มื้อมื้อนี้ก็พัก
เออมันเป็นมือพักพอดี
เออแต่ว่าก็บ่ใครดอกมันเสียหาย
ครับ
แต่ว่ามอดว่าอยู่ไปพักนอนมาสั่นก็เลย
อืม
คิดเห็นแต่มอดแล้วก่อนหมู่ว่ามอด
วันนี้ไปใส่ครับ
ออกมาจากงานบางหัน
เออ
จอดกินของพอดีครับ
เอาเสี่ยนนท์คือได้สอดออกมานี่
จอดกินของอยู่สารคาม
มันก็ไปนี่ก็ไปบ้านไผ่
บ่ออกมาจากไสนี่
กับกาฬสินธุ์ก็ออกมาสารคามไหม มันออกมาตะวันแดง
อ๋อลัดออกมาสารคามอ๋อแต่ว่าผมลัดเข้าพุ่น
มันออกมา
อา
อืม
ทางกำมะลาใสตีแล้วก็ออกมาสารคามตี
ครับ ผมลัดเข้าพุ่นแหมผมบ่ได้มาสารคามแล้ว
ออกมาหอดหน้าตะวันแดงสารคาม
เออมาเซ็นมาแล้ว
อ่าแล้วก็มาหอด
ตะวันแดง
อืม
แยกนี่ก็ตรงมาเลย
ผมบูป่ามาแล้วจักบูจักบูมาไส จี พี เอส แหม
เออ
ผมว่าจั่งซี้ล่ะแผนที่ทหารผมว่า
ครับ
บ่
บูมาทั่วทีปทั่วแดน
นี่แล้วที่ผมยางแตกก็ย้อน
เออ
จี พี เอส นี่แหละ พาผมบูปลาบูดงไป
<laughs> มื้อนั้นเข้าป่าอ้อยไว้ว่าซั่น เอาพี่น้องครับกำลังใจกันเอา
โอ้ย
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ
มันคือห่างวันที่สิบหกเถอะเนาะ
โอ้ย <laughs> ใส่อยู่ดอกเอานี่ เก่าเก่าเก่าแล้ว บ่เป็นหยังล่ะครับ